สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CAR Update แหล่งรวมข่าวสารและรีวิวเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับรถตู้รุ่นใหม่จากแบรนด์เกาหลีที่กำลังเป็นที่จับตามองในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือเกียแวน สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นรถอเนกประสงค์ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานในครอบครัวหรือเชิงพาณิชย์ได้อย่างครบถ้วน ทั้งในเรื่องของดีไซน์ความสะดวกสบายเทคโนโลยีและความปลอดภัยที่ทันสมัยในทุกรายละเอียด เกียแวน สองพันยี่สิบหก มาในรูปแบบรถตู้ขนาดกลางที่มีความทันสมัยและดุดันมากยิ่งขึ้น ตัวรถถูกออกแบบใหม่ให้มีเส้นสายที่คมชัด ไฟหน้าทรงเรียวยาวแบบเลดพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นและความปลอดภัยในทุกสภาพแสง กระจังหน้าสไตล์ Tiger Nose เอกลักษณ์ของเกียยังถูกคงไว้แต่มีการปรับรูปทรงให้ดูโฉบเฉี่ยวและแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้ดูพรีเมียมพร้อมแนวเส้นสายที่ไล่ลมได้ดี เพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ ด้านข้างตัวรถมีการออกแบบที่เน้นความเรียบหรูแต่ทันสมัย มือจับประตูเป็นแบบซ่อนไว้เสมอกับตัวรถเพื่อความลู่ลมและเพิ่มความหรูหรา กระจกมองข้างสามารถปรับไฟฟ้าและพับเก็บอัตโนมัติพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ล้ออัลลอยขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเสริมลุคให้รถดูมั่นคงและสง่างามอย่างลงตัว ด้านท้ายรถมีดีไซน์ที่ทันสมัยด้วยไฟท้ายแบบเลดแนวยาวเชื่อมทั้งสองฝั่งพร้อมดีไซน์กันชนที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะถอยและให้ความรู้สึกแข็งแรง ภายในห้องโดยสารของเกียแวน สองพันยี่สิบหก เน้นความกว้างขวางและความสะดวกสบายสูงสุด เบาะนั่งถูกจัดวางแบบ สาม แถว เจ็ด ที่นั่ง หรืออาจมีรุ่น เก้า ที่นั่งให้เลือกในบางประเทศเบาะทุกที่นั่งสามารถปรับเอนได้อย่างอิสระ และบางรุ่นยังมีฟังก์ชันอุ่นและระบายอากาศในเบาะ ระบบแอร์แยกอิสระ สาม โซนช่วยให้ทุกตำแหน่งในรถเย็นสบายตลอดการเดินทาง วัสดุภายในห้องโดยสารเลือกใช้วัสดุพรีเมียมทั้งหนังแท้และวัสดุซอฟต์ทัชให้สัมผัสที่หรูหราและดูทันสมัย หน้าจอแสดงผลกลางแบบสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วเชื่อมต่อกับระบบ Infotainment ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามารถควบคุมระบบต่างๆได้สะดวกพร้อมหน้าปัดดิจิทัลที่ให้ข้อมูลการขับขี่อย่างครบถ้วน มีพอร์ตชาร์จไฟทั้งแบบ ยู เอส บี เอ และ ยู เอส บี ซี สำหรับทุกที่นั่งรวมถึงแท่นชาร์จแบบไร้สายบริเวณคอนโซลกลาง ทางด้านขุมพลังเกียแวน สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบดีเซล และในบางรุ่นยังมีระบบไฮบริดหรือปลั๊กอินไฮบริดเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้งานที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม รุ่นเบนซินมาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด สองจุดห้า ลิตรเทอร์โบที่ให้กำลังประมาณ สองร้อยเก้าสิบ แรงม้า และแรงบิดสูงสุดถึง สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ได้รับการปรับจูนให้มีความนุ่มนวลและตอบสนองได้ดี ส่วนในรุ่น Plug-in Hybrid จะมีการจับคู่ระหว่างเครื่องยนต์เบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมมากกว่า สามร้อย แรงม้า สามารถวิ่งด้วยโหมดไฟฟ้าได้ไกลกว่า หกสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ระบบช่วงล่างและการควบคุมได้รับการปรับจูนมาอย่างดีให้เหมาะกับการเดินทางไกล มีระบบการสะเทือนที่นุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคง พวงมาลัยไฟฟ้าช่วยให้ควบคุมรถได้ง่ายในทุกสถานการณ์ มีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบทั้ง Comfort Eco Sport และ Smart ที่สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของรถตามรูปแบบการขับขี่ของผู้ใช้งาน เกียแวน สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยขั้นสูง เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนมุมอับสายตาระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การถอยจอดปลอดภัยและสะดวกสบายยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจสอบความเหนื่อยล้าของผู้ขับ ระบบช่วยจอดอัตโนมัติและเซ็นเซอร์รอบคันเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ สำหรับการเชื่อมต่อ Kia Connect เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ให้ผู้ใช้สามารถควบคุมการทำงานของรถผ่านแอปพลิเคชันได้ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบสถานะของรถ ล็อกปลดล็อกสตาร์ทรถจากระยะไกลหรือค้นหารถหากจอดไว้ในที่จอดขนาดใหญ่ ระบบยังสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ เพื่อให้รถมีฟีเจอร์ใหม่ๆอยู่เสมอ เกียแวน สองพันยี่สิบหก จึงเป็นรถตู้ที่ไม่ได้มีดีแค่ความกว้างขวางหรือเหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่เท่านั้น แต่ยังมอบเทคโนโลยีอัจฉริยะและความปลอดภัยในระดับสูงที่คุณสามารถไว้วางใจได้ เป็นยานยนต์ที่ตอบสนองทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวัน การเดินทางท่องเที่ยว และการใช้งานในเชิงพาณิชย์อย่างครบถ้วน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอนี้จากช่อง CAR อัปเดตหากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้และต้องการติดตามข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่ๆเพิ่มเติมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะนำเสนอในทุกสัปดาห์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ